ถ่ายแล้วนะ ตัวนี้เป็นสายของ Apple Smart Watch นะครับ เป็น ขนาด 20 มิลตัวสายนะครับ ปกติแล้ว ที่ทำไปก่อนหน้านี้ก็คือหัวของ สายนาฬิกาเนี่ยจะเป็นแบบ เป็น buckle ที่ ไม่ได้เก็บสายในตัว เพราะฉะนั้น ตัวสายก็จะฝังปลอกลงไปตรงนี้ 1 อัน จะเป็นแบบนี้ครับ เป็นตัวที่เราฝังปลอกลงไปตรงนี้ 1 อัน เพื่อที่จะใส่หัวแบบที่ ไม่ใช่หัวแบบนี้ครับ เป็นแบบ buckle ธรรมดา เป็นหัวเข็มขัดธรรมดา แต่ว่าพอตัวนี้เราใส่ไป มันก็เลย ไม่จำเป็นจะต้องใส่ตัวนี้ลงไป ก็มีปลอกตัวนี้วิ่งเก็บปลายสายอีกทีหนึ่ง ช่วงหลังๆก็จะเย็บค่อนข้างถี่นะครับ เพราะว่างานดู นุ่มนวลกว่าตัวที่ แต่ถ้าอยากได้แบบสปอร์ตก็ แบบนั้นก็ทำได้เหมือนเดิมครับ แบบตัวแรกๆที่เราทำลงไป ก็ยังไม่ได้เอาสีอื่นมาให้ดู จริงๆผืนหนังมันอยู่บ้านครับ ที่นี่มีแต่หนังหนา ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วครับ ก็แค่นี้แหละครับ ขอบคุณครับ